ลายนี้สุดจะแตกแล้ว เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถทำทรีทเมนต์เส้นผมของเราให้ลงลึกถึงแกนได้อะ
ผมดูดทรีทเมนต์มากเลยค่ะ
โอ๊ยแปลว่าอะไรอ่ะ นี่ก็ผ่านมาแล้วนะคะ 14 วันก็บอกได้เลยว่าเส้นผมเนี่ยยังตรงสลัวอยู่นะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาเจอกับเจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่นอกสถานที่เพราะว่าลายนี้สุดจะแตกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเจนก็เลยอยู่ที่นี่เลย Hair Siam Professional ค่ะ เป็นร้านทำผมสุดเก๋ที่เลิศมากและได้ยินมาว่าที่เนี่ย Product ที่เขาใช้ขายดีดังมากที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาทำทรีทเมนต์ผมกันในวันนี้ค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะ พอเราเดินเข้าร้านมานะคะ เราก็จะเห็นตรงนี้เลย Hall of Fame นะคะของ Shiseido คือที่นี่เนี่ยเขาจะใช้ของ Shiseido Professional นะคะ ในไลน์ของ Sublimic นะ ซึ่งไลน์เนี้ยจะได้ยินข่าวชื่อเสียงโด่งดังมากที่ Japan นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถทำทรีทเมนต์เส้นผมของเราให้ลงลึกถึงแกนได้อะก็เดี๋ยวเราจะมาลองทำเดี๋ยวจะทำให้เห็นแล้วนะตั้งแต่ before after นะคะ ว่าพอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมจะชุ่มชื้นดีขึ้นจริงหรือไม่ค่ะ อันนี้เจนขอยืมเข้ามาเล่นเองเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเห็นไงว่าสภาพเส้นผมตอนนี้มันเป็นยังไง เครื่องตรงนี้นะคะ มันจะซูมเข้าไปถึงเส้นผมของเราเลย นี่เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยว่าตรงปลายอ่ะมันเป็นจุดขาวๆใช่ไหมแปลว่าเส้นผมของเรานะคะ มันมีรูพรุนค่อนข้างที่จะเยอะ ตัวทรีทเมนต์ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยอุดรูเส้นผมตรงนี้นะคะ ให้มันไม่เป็นพรุนเพื่อที่จะทำให้สุขภาพผมเนี่ยดีมากขึ้น ตอนนี้มันหนามากตรงปลายเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันฟูมันแห้งเสียนะคะ ซึ่งวันนี้เจนมีพี่ช่างบุตรมาอยู่กับเจนแล้ว
สวัสดีค่ะ
ซึ่งพี่บุตรแนะนำเจนว่าวันนี้เจนต้องทำทรีทเมนต์พอทำเสร็จแล้วเนี่ยผมมันจะตรงสวยมี volume นะคะ ซึ่งวันนี้เราจะทำทรีทเมนต์ของอะไรนะคะ
Sublimit Hair Reforming ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูว่าขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยต้องไปสระผมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนเตียงกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้เจ้าตัวนี้เลยในการสระผมนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าจะไม่เหมือนแชมพูทั่วไปเลยนะ เพราะว่าจะตีออกมาเป็นฟองหนานุ่มมากๆ แล้วทำความสะอาดได้ล้ำลึกกว่าแชมพูทั่วไปนะคะดูพี่เขาตีฟองดิ ฟองแบบฟูมากทุกคน เฮ้ยคือฟองแบบนุ่มมากเลยอะค่ะ ฟองนุ่มสบายมากๆอะฟินเวอร์ สระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าสบายมากๆ และนี่ก็คือขั้นตอนที่เราจะทำในวันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพระเอกของวันนี้เลยนะคะ ก็คือ Salon Solution Deep Smooth นะคะ ตัวนี้จะทำให้เส้นผมของเราเนี่ยนุ่มสลวยและ smooth มากๆ เราจะมาลองดูกันนะคะว่าจะ smooth อย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ตัวนี้จะเป็น Uptech กับ Deep Smooth ค่ะ จะใส่1ต่อ1ผ่านการทำเคมีอย่างเงี้ยค่ะ โครงสร้างเส้นผมคือมันจะบิดเบี้ยว 2 ตัวเนี้ยค่ะ เราเอาใส่1ต่อ1เนี่ย เพื่อที่จะปรับโครงสร้างเส้นผมให้มันตรงขึ้น
เวลามันแห้งเสียเพื่อนๆจะสังเกตเห็นป่ะมันจะไม่ได้ตรงนะว่าเราจับเนี่ยมันจะเป็นคลื่นๆใช่ไหมคืออันนั้นเนี่ยผิวชั้นนอกของเส้นผมเนี่ยมันมีการ บิดเบี้ยว แต่พอเราทำเสร็จนะคะ มันจะทำให้เติมเต็มช่องว่างต่างๆ ที่มันถูกบิดเบี้ยวเนี่ย ให้มัน smooth มากขึ้น แล้วกลายเป็นเส้นผมที่สุขภาพดี นี่แหละคือตัวที่เขาบอกว่าเป็นพระเอกของงานนี้นะคะ ก็คือ Salon Solution Deep Smooth
ผมดูดทรีทเมนต์มากเลยค่ะ
โอ้ยแปลว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ค่อนข้างที่จะแห้งก็เลยจะดูดทรีทเมนต์
นี่ไง
มากกว่าปกติ
นี่ไง อันนี้นะคะก็ต้องทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อตัวเม็ดเนี่ยมันซึมเข้าไปถึงเส้นผมของเรานะ ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างผมกัน นี่นะคะ แล้วก็มาอีกหนึ่งขั้นตอนแล้วโหคุณบอกเลยว่าผมต้องดีแน่ๆ คือใส่เยอะมากๆนะคะ นี้นะคะที่เจนใช้วันนี้จะเป็นสูตรสีนี้เลยนะคะ
อันนี้สำหรับผมแห้งเสียค่ะ
อ๋อ ซึ่งเราเนี่ยแห้งเสียมากๆ ก็วันนี้เราใช้สูตรนี้ค่ะ นี่นะคะ ให้ดูเทคนิคนิดนึง เวลาเขาจะทำทรีทเมนต์ผมเนี่ยเขาก็จะหวีก่อนใช่ไหม จากนั้นเนี่ยก็คือจะฉีดตัวทรีทเมนต์เข้าไป ใช้มือในการขยำขยำเข้าไป อันนี้จะเป็นเทคนิคทำให้แบบว่าตัวทรีทเมนต์อะซึมเข้าไปถึงเส้นผมจริงๆ นี่นะคะ ใกล้เสร็จแล้วเราก็จะมีการฉีดตัว Wonder Shield นะ ซึ่งตัวนี้เจนมีที่บ้านใช้ประจำเพื่อที่จะเวลาเราไดร์อะมันจะ protect ผมปกป้องผมนะคะ เดี๋ยวเจนแอบบอกเทคนิคนิดนึง คือตอนนี้นะคะ พี่เขากำลังหนีบผมเพื่ออะไรรู้ป่ะ เพื่อให้ตัวน้ำยา Wonder Shield เนี่ยมันเคลือบทั้งเส้นผมได้อย่างแท้จริงนะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เจนก็ทำผมเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณดูดิ มี volume มากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองตรวจสุขภาพกันโดยการใช้เครื่องของ Shiseido Professional นะ มันแตกต่างมาก มันเรียงตัวสวยเลยเห็นปะต่างจากเมื่อกี้ที่มันเป็นแบบว่าเม็ดเม็ดเม็ดอะตอนแรกที่มันเป็นแบบขาวๆจุดๆอะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้มันเติมเต็มมากขึ้น เส้นผมดูเป็นเส้นมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสัก 14 วันนะคะ เจนจะพาทุกคนมาดูกันอีกที ผมดิฉันผ่านไป 14 วันแล้วเนี่ยยังคงอยู่ไหมทรีทเมนต์ยังอยู่ไหมผมยังมี volume สวยอยู่หรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวอีก 14 วันนะคะ เราจะมาอัปเดตกันอีกทีค่ะ เอาละค่ะ นี่ก็ผ่านมาแล้วนะคะ 14 วันหลังจากที่เราได้ทำทรีทเมนต์ก็บอกได้เลยว่าเส้นผมเนี่ยยังตรงสลัวอยู่นะคะ อันนี้เนี่ยเจนก็ผ่านไป 2 สระเรียบร้อยแล้วนะ ก็คือมีการสระผมไปแล้ว 2 รอบนะ เจนไม่ได้รีดผมหนีบผมนะ เป็นการแบบไดร์ง่ายๆเลยแบบอย่างนี้นะ มันก็สามารถยังเซ็ตผมได้สลวยแบบนี้ รู้สึกได้เลยว่าโครงสร้างเส้นผมมันถูกเปลี่ยนไปนะคะ ให้มันดีขึ้นสุขภาพดีขึ้น คือแบบเลิศคือชอบมากๆนะคะ ใครที่มีปัญหาเส้นผมอยู่นะคะ บอกเลยว่าโปรแกรมเนี้ยห้ามพลาดจริงๆ ไปลองดูได้นะคะที่ Hair Siam Professional เขาเนี่ยมีหลายสาขานะคะ ไปจองได้เลยเอาที่ใกล้บ้านตัวเองที่สุดเนาะ และก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์ของ Shiseido Professional เท่านั้นนะคะ ที่จะทำให้ผมเนี่ยสลวยได้แบบนี้ก็ไปลองดูได้นะ ก่อนที่จะจากกันไปคือว่าเราเนี่ยทำผมมาสวยเราก็ต้องดูแลผมให้สวยอยู่คงนานนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเจนก็ใช้เป็นนี่เลย แชมพูของ Shiseido Professional นะ อันนี้เป็น Sublimic Aqua Intensive Treatment Dry Damage Hair นะคะ เป็นตัว Conditioner แล้วก็แชมพูนะ หลังจากที่เราใช้แชมพูและ Conditioner เนี่ย เจนก็จะมาใช้เจ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ก็คือ Shiseido Professional Sublimic Aqua Intensive Mask Weak Damage Hair อันนี้เนี่ยก็ใช้แล้วแต่สุขภาพผมของแต่ละคนนะคะ บางคนผมแบบแห้งมากก็ใช้ถี่หน่อยบ่อยหน่อย บางคนแบบว่าผมดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเปลี่ยนมาจาก 3 ครั้ง 2 ครั้งมันเป็นอาทิตย์ละครั้งก็สามารถได้หรือว่าเดือนละครั้งก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วแต่การบำรุงของแต่ละคนเนาะ จากนั้นเนี่ยเจนก็ใช้ตัวนี้เลย ตัวนี้คือชอบมาก นี่ก็คือ Shiseido Professional Sublimic Wonder Shield All Hair Type ตัวนี้นะคะเขาจะสามารถปกป้องเส้นผมเราจากมลภาวะความร้อนต่างๆ ได้ดีมากๆ ซึ่งเจนจะชอบใช้ตัวนี้เวลาที่เราแบบเช็ดผมมาใช่ไหมผมเปียกหมาดๆเจนก็จะฉีดตัวเนี้ยทั่วเส้นผมของเราเลยนะคะ ก่อนที่จะใช้พวกไดร์เพื่อปกป้องเส้นผม และจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนี้ยมันจะใช้งานได้ดีกับความร้อนด้วย พี่ในร้านเขาถึงใช้ตัวเครื่องหนีบใช่ไหมเพราะว่าตัวเนี้ยพอมันเจอความร้อนนะคะ มันจะแผ่กระจายทั่วเส้นผมของเราเพื่อเป็นการเคลือบปกป้องเส้นผมของเราได้แบบทุกอนูจริงๆ เอาเป็นว่าตัวเนี้ยทุกคนควรจะมีไว้นะคะ ชอบมากจริงๆ หลังจาก Wonder Shield นะคะ เจนก็จะใช้ตามด้วยตัวนี้เลยตัวนี้เป็น oil นะ อันนี้ก็คือ Shiseido Professional Sublimic Aqua Intensive Velvet Oil นะคะ อันนี้เนี่ยก็คือปั๊มประมาณสักปั๊มหนึ่งหรือ 2 ปั๊มนะคะ นวดให้ทั่วมือแล้วก็ขยำขยำช่วงบริเวณปลายบำรุงผมเพิ่มเติมไปอีกนะคะ อันนี้ชอบมากเหมือนกันกลิ่นดีก็ Love all Shiseido Professional Product ในวันนี้นะคะ ใครอยากผมสวยแบบนี้นะคะ ก็ลองไปใช้ดูนะคะงั้นวันนี้จะต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ใครยังไม่เคยกด subscribe ช่องเจนนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะต้องขอตัวไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย